สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวก็เรียกเบาเสียงก่อน กลับมาพบกับทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 24 นะครับ ใกล้ที่จะ จบในเดือนแรกของปีพ.ศ. 2565 กันอีกแล้วนะครับ ก็ ทุกท่านที่ มีคะแนนที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะขึ้นในตำแหน่ง Star Maker นะครับ ติดตามคะแนนของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ เชื่อว่าท่านที่กำลังจ่อที่จะ ขึ้นในตำแหน่ง Star Maker ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็จะมีใครบ้างเดี๋ยวมี พี่แดงนะพี่แดงน่าจะจบได้แน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าคะแนน ทีมทางด้าน ซ้ายเนี่ยนะครับยังขาดอยู่เพียงแค่ 2,000 นิดๆนะครับ 2,400 คะแนนนะ ส่วนเจแมมนะนี่เจแมมน่าจะจบได้แน่นอนครับ เพราะว่า มีคะแนนฝั่งทางด้านขวานะครับที่ จะจบในตำแหน่ง Star Maker ขาดอยู่เพียงแค่ 1,200 คะแนนนะ โอ้เจแมม มาเลยรีบเลยนะครับที่จะเป็น Star Maker คนนี้นะครับ ถ้าเป็น Star Maker เนี่ยเราจะผลิต Star Maker กันได้อีกเยอะเลยนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่า ถ้าเจแมมทำได้ ใครๆก็ทำได้อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปใช้เป็นประโยคทองของทีมเลยนะเจแมม ถ้าใครๆทำได้เอ้ยถ้าเจแมมทำได้ใครๆก็ทำได้แป๊บๆนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้สายชาร์จแป๊บนึง ชาร์จโทรศัพท์นิดนึงนะฮะ โอ้ผมจะดูคอมเมนต์ครับ ผมจะดูคอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเค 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 ครับผม มา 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 เนี่ย ได้แป๊บนึง สักครู่สักครู่ อึดชื่ออึดชื่อ ดูคอมเมนต์ก่อน <laughs> โทรศัพท์ห่าง สายชาร์จอยู่ห่างนะ กลัวแบตมันจะหมด เครื่องเล็กเครื่องเล็กนะครับเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จ วันนี้ผมติด เรื่องหัวข้อไว้นะครับ ก็คือ การตอบข้อโต้แย้งนะครับ เทคนิคในการตอบข้อโต้แย้ง ก็เอามานำเสนอเพื่อนๆกันอีกที เพราะว่าที่ ในการ training ให้นะครับ ยังไม่ได้เอาแต่ละข้อโต้แย้งเนี่ยนะครับมาเพิ่มเป็นเทคนิคว่าเอ๊ะเวลามีข้อโต้แย้งแบบนั้นนะครับ เราเนี่ยควรจะตอบเขาว่าอย่างไร นะครับ จริงๆแล้วก็ผมก็ มีคลิปนะครับที่ผมได้ ถ่ายทอดไว้นะถ่ายทอดเป็น วันที่ผม วันที่ผมบรรยายนะ โอเคภาพชัดเจนนะภาพชัดเจน เสียงชัดนะ เครื่องเล็กมันช้านะผมต้องหาซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องแล้ว <laughs> มา ทักทายกันเข้ามานะถ้าทักทายกันเข้ามาแล้วผมจะเห็นนะครับ เวลาท่านมาดูเฉยๆเนี่ยผมไม่เห็นเนาะ ครับ และผมติด แฮชแท็กไว้ด้วยนะทีนี้นะครับอะไรที่มันเป็นองค์ความรู้เนี่ยผมก็จะติดแฮชแท็กว่า คลังความรู้ เครือข่ายอย่างนั้นนะ เวลาเราไปเรียกดูเนี่ยครับจะได้เรียกดูได้ใน เรื่องของความคลังความรู้ ซึ่งบางทีผมอาจจะติดหัวข้อนะเดี๋ยวมาแยกติดหัวข้อเข้าไปนะ ฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เลยนะครับที่ Facebook กลุ่มซีบัคทอน สินค้ามหัศจรรย์เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกลุ่มนะบอกกับเพื่อนไว้ก่อนนะครับ 2-3 วันแล้วนะครับว่าผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็น โซจุนซีบัคทอนเซ็นเตอร์อย่างนี้ครับ ก็เพื่อจะได้เอามาใช้ถ่ายทอดเรื่ององค์ความรู้สวัสดีคุณจัญญาด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็โปรชัยก็จะมา ไลฟ์นะครับในช่วงเวลาเช้านะครับประมาณ 8:30 น.นะไปจนถึงเวลาเกือบ 9 โมงใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะครับก่อนที่ เพื่อนๆทุกคนจะได้ไปพบกันที่ การบรรยายนะครับที่กลุ่ม LINE นะครับห้อง LINE Diamond Team นะฮะ เอาละทีนี้ผมพูดถึงเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งนะอาจจะต้องเอามาพูดเรื่องนี้ยาวเลยเป็นซีรีส์ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลักๆของการทำธุรกิจเนี่ยครับ ถ้าเราสามารถที่จะ ตอบข้อโต้แย้งได้มากที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเผชิญได้กับทุกสถานการณ์นะไปเผชิญได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่กลัวด้วย นะการที่เราจะไม่กลัวเนี่ย แล้วเราตอบข้อโต้แย้งได้ดีเนี่ยนะครับนั่นมาจากองค์ความรู้ของเราเลยนะมาจากองค์ความรู้อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราไปจดจำมานะครับอย่างที่สองก็คือจากประสบการณ์ครับ ถ้าเราได้มีโอกาสนะครับได้สปอนเซอร์คนแนะนำคนและเจอข้อโต้แย้งนะครับแล้วก็ เราได้ทั้ง ที่สมหวังและก็ที่ถูกคนปฏิเสธนะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราสั่งสมประสบการณ์นะยิ่งถูกปฏิเสธมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสั่งสมประสบการณ์มากเท่านั้นนะครับนั้นคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมาเนี่ยครับก็จะถูก ปฏิเสธนะครับเป็นพันๆครั้งมาแล้วนะ เขาถึงจะได้มีประสบการณ์มีความรู้นะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในการตอบข้อโต้แย้งนะครับของแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยข้อโต้แย้งเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแต่เฉพาะที่เราได้ไปเจอผู้คน บน ออนไซต์นะหรือว่าไปเจอกันจริงๆนะครับ แต่ว่า เราเจอข้อโต้แย้งบนทางออนไลน์ด้วยนะ การเงียบของเขาเนี่ยครับจากการที่เราส่ง คอนเทนต์ต่างๆไปให้เนี่ย ก็นั่นแสดงว่า เขามีข้อโต้แย้งแล้ว เขาอ่านนะ อ่านไลน์ของเรานะครับอ่าน Messenger ของเราแต่ไม่โต้ตอบอะไรเลย <laughs> แสดงว่าเขามีข้อโต้แย้งอยู่ในใจ ข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นนะครับ อันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องไม่ง่ายนะที่เราจะสามารถล่วงรู้เขาได้นะครับมันก็ต้องใช้เทคนิคเข้ามานะครับใช้เทคนิคในการที่จะใช้คำถามคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะดึง ปฏิกิริยาตอบสนองจากเขาขึ้นมาให้ได้นะครับ นะ ถ้าเมื่อไหร่นะครับเขามีการโต้กลับมานะครับโต้เป็นข้อโต้แย้งเนี่ยนะครับ ว่า มันจะทำได้จริงเหรออย่างนี้นะ โอ้แค่นี้เราดีใจได้เลยนะครับนั่นแสดงว่า เขาสนใจแต่เขามีข้อโต้แย้งของเขาอยู่นะ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ ลิงก์ไป ห้อง ที่เพื่อนๆอยู่กันหน่อยนะ สักครู่สักครู่ บ้านสีบักทอน ครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งเทคนิคนะครับในการ ไปโต้แย้งกับที่บน ออฟไลน์นะครับ ลักษณะของการทำงานแบบ onsite นะฮะคือเดินทางไปพบผู้มุ่งหวังจริงๆนะฮะแล้วไปเจอข้อโต้แย้ง กับการตอบข้อโต้แย้งนะครับลักษณะที่เราเจอ คนที่มีข้อโต้แย้งบนช่องทาง ออนไลน์นะครับเช่นเรากำลังสื่อสารอยู่บนช่องทางของ LINE ของ Messenger นะครับหรือ ช่องทางแชทต่างๆเนี่ยครับ ทุกๆวันที่เราโพสต์นั่นเหมือนกับเราเนี่ยครับกำลังตอบข้อโต้แย้งคนใช่ไหมเรารู้ว่าในธุรกิจนี้นะครับคนที่มีโอกาสและเห็นธุรกิจของเราเนี่ยครับมีความสงสัยถ้าเมื่อไหร่ทักนั่นแสดงว่าเขามีความสนใจแต่มีข้อโต้แย้งอยู่ภายในใจที่เราจำเป็นที่จะต้อง คลี่คลายให้ได้มากที่สุดนะครับฉะนั้นวันนี้นะผมมาดูนะเอาเรื่องข้อโต้แย้งนี่ครับ ประเภทของข้อโต้แย้งมันจะมีข้อโต้แย้งที่เป็นข้อโต้แย้งจริงๆนะครับกับข้อโต้แย้งลวงนะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นข้อโต้แย้งแท้ข้อโต้แย้งเทียมก็ได้นะไอ้ข้อโต้แย้งลวงเนี่ยนะครับ เวลาเราไปเจอเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดการโต้เถียงได้นะถ้าเราเข้าไป ใน วงของการโต้เถียงนั้นนะครับ สวัสดีคุณเปรมี่สวัสดีคุณโฟนด้วยสวัสดีคุณนานานะครับสวัสดีคุณสมัยด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ด้วยการที่เรารู้ก่อนเนี่ยนะครับ รู้ก่อนเข้าใจก่อนนะครับเรามักจะเอาความรู้ของเราเนี่ยที่มีเนี่ยนะครับ เอาไปโต้แย้งความคิดเขา ฉะนั้นเนี่ย คำว่าโต้แย้งเนี่ยไม่ใช่ไปโต้เถียงนะครับหรือไปแย้งกลับนะไม่ใช่ไปแย้งกลับ แต่การคือกระจัดนะครับ ความกังวลนะครับความไม่เข้าใจ ออกไปจากเขาได้ แล้วมันคนก็จะหนึ่งไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆนะครับฉะนั้น ถ้าเขาไม่เข้าใจเราให้ข้อมูลครับ แต่ถ้าเขาโต้แย้งด้วยความกังวลนะครับเกิดจากความกังวลความกลัวนะครับ เราต้องคลี่คลายความกังวลและความกลัวนั้น ไม่ใช่เข้าไปโต้แย้งเพื่อเอาชนะ นี่เอาวันนี้เอาพื้นฐานตรงนี้ก่อนเลยนะ อย่าไปเอาชนะใครครับถ้าคุณชนะคุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย นะถ้าคุณชนะจากการโต้เถียงนะครับ คุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่คุณสามารถที่จะพิชิต ใจเขาได้เช่น ถ้าเขา ไม่รู้เราให้ความรู้เขาเพิ่มเติมได้อย่างนี้แล้วเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมความรู้ได้นั่นเพราะเขาไม่รู้จริงๆนะครับเขาไม่รู้จริงๆอย่างที่สองคือเขาโต้แย้งเพราะเขากลัวนะครับ เพราะว่าเขากังวลนะความกลัวความกังวลตรงนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยครับสามารถที่จะคลี่คลายให้กับเขาได้ ก็แน่นอนครับเราก็จะได้ คนมาร่วมธุรกิจกับเรา ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ายึดหลักง่ายๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเขาไม่รู้ เราก็ให้ข้อมูลครับ ข้อมูลเขาเรียก information หมายถึงว่าให้ข้อมูลที่ถูกต้อง บริษัทที่จดทะเบียนมาเมื่อไหร่อ๋อเมื่อปี 2564เราจำเป็นต้อง 63อ๋อโทษทีนะ63เราจำเป็นที่ต้อง มีชุดข้อมูลที่เป็นความรู้ แผนเป็นแบบไหนแล้วเป็นแบบ binary binary เป็นยังไง binary คือเป็น ทีมซ้ายทีมขวา มี2ทีมเท่านั้น แล้วมันเป็นลูกโซ่หรือเปล่า อ๋อมันไม่ได้เป็นลูกโซ่ค่ะ มันเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น ข้อมูลความรู้นะ คือบางทีเนี่ยคำถามของคนเนี่ย อาจจะให้ความรู้สึกกับเราเหมือนกับ การมาดูถูกเราหรือเราถูกบลลี่นะ ถูกหลอกหรือเปล่าเธอแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราใส่ความรู้สึกใส่อารมณ์เข้าไปเนี่ยเราก็บอกว่าโอ้ย นี่เธอฉันไม่ได้โง่นะ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> มันก็จะทำให้เกิดการโต้แย้งโต้เถียงกันจริงๆนะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องของความกลัวความกังวลในข้อโต้แย้งที่เป็นความกลัวความกังวล ตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเราจับความรู้สึกได้ว่านี่เนี่ยนะครับ เป็นข้อโต้แย้งจริง ไม่ใช่ข้อโต้แย้งลวงนะครับ ฉันกลัวทำไม่ได้อะ ฉันไม่รู้จะแนะนำใครนะฉันชวนคนไม่เป็น อันนี้เป็นความกลัวของเขาทั้งนั้นเลย เอาละความกลัวเนี่ยนะครับ เราอย่าไปแย้งเขาทีเดียวนะ เอาเทคนิคนะวันนี้นะ12 นาทีเข้าไปแล้วนะ <laughs> เอาเทคนิคนี้นะ อย่าไปแย้งเขาทันทีครับ ใช้หลักวิธีการสปอนเซอร์ขั้นเทพที่ผมเคยนำเสนอไว้10 ข้อนะ ก็คือ หลักการของการเป็นพวกเดียวกันไว้ก่อน นะครับ คือเอ่ยคำว่าเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย ใช้คำนี้เนี่ย ให้เข้ากับในสถานการณ์แล้วก็ให้บ่อยที่สุดครับ <laughs> ถ้าคุณทำได้มากที่สุดเช่น1 2 3 ครั้ง3 ครั้งแล้วคุณเป็นพวกเดียวกับเขาแหละ โอ้ยเหมือนกันเลย เช่นเขาบอกว่า ฉันกลัวว่าจะทำไม่สำเร็จอ่ะเหมือนกันเลย คุณเพน เหมือนกับผมเลย ตอนแรกๆเนี่ย ผมเข้ามาเนี่ย ผมก็กลัวนะว่าจะทำไม่สำเร็จ แต่ ฉะนั้นมันต้องมีคำว่า เป็นพวกกันแล้วนะครับ มีคำว่าแต่ให้ได้นะ yes and but อะไร yes and but ใช่ ถูกต้องนะ ผมก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน แต่อะไรล่ะที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ ฝ่าฟันความกลัวนั้นไปได้ คือเราก็ต้องแต่แล้วก็เราต้องเสนอสิ่งที่ง่ายๆกับเขานะ ไม่ใช่ว่า ไปเสนอความยากให้กับเขา แต่ ที่ บริษัทโซจุนเนี่ยนะ มีระบบเนี่ยช่วยให้เราเนี่ย ชวนคนได้ เชิญคนได้ ทางห้องไลน์ ตอนแรกฉันก็กลัวเหมือนเธอเลย ตอนแรกฉันก็กลัวเหมือนกับคุณเพนเลย ตอนแรกผมก็กลัวเช่นเดียวกันครับว่าจะทำไม่ได้จะทำไม่สำเร็จและเสียเวลาเปล่าๆนะ แต่พอเขาได้มีโอกาสลงมือทำจริงๆเนี่ยครับ ก็บอกได้เลยว่าไอ้ความกลัวที่เคยมีนั้นนะครับ มันหายไปหมดเลย เพราะว่า มีคนช่วยสอนงานให้กับเราด้วย แล้วเราก็ใช้เครื่องมือที่เป็นการบรรยายนั่นแหละ ช่วยเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้ โดยที่เราไม่ต้อง มีประสบการณ์ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้มาก่อนเลย เห็นไหม เราไป แก้ไข ในเรื่องของความกลัวของเขาเนี่ย เช่น เขาไม่มีประสบการณ์ เขาไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะ เขาไม่มีความรู้เรื่องนี้นะ นี่ทำให้เขาเกิดความกลัวความกังวลในเรื่องนั้น แบบนั้นนะ เราไม่ต้องบอกวิธีการนะแต่เราบอกผลลัพธ์ คนที่ประสบความสำเร็จที่เขาทำกันอยู่เนี่ย เขามีรายได้เนี่ย จากการที่ทำเนี่ยประมาณ6เดือนเนี่ยมีรายได้นับแสนเลย แล้วก็ยกตัวอย่างบุคคลที่3ยกตัวอย่างบุคคลที่3นะ หลีกเลี่ยงยกตัวอย่างตัวเราเองนะ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเราโอเคนะครับเรามีรายได้ เช่นเดือนละสัก เหมาะกับการที่จะสปอนเซอร์เขาเช่นเรามี 6,000 แล้วเนี่ยเราบอกเนี่ยตอนนี้ฉันมีได้เดือนละประมาณ 6,000 ขึ้นไปนะ แต่คำว่า 6,000 เนี่ยคำว่าเหมาะของผมหมายถึงว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขามีรายได้อยู่เดือนละ 20,000 เนี่ย แล้วเราเนี่ยนะครับมีรายได้จากธุรกิจนี้เดือนละ 6,000 เนี่ยเราไปยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็ ฉันไม่สนใจหรอกครับ เธอไปทำมานะครับแล้วได้เดือนละ 6,000 อย่างนี้นะเราอาจจะยกบุคคลที่3เข้ามาแทนนะเช่นยกตัวอย่างท่านอาจารย์ธีรเดชก็ได้นะว่าเขา ทำมาเพียงแค่ระยะเวลา6เดือนเนี่ย มีรายได้ถึง 100,000 บาทแล้วก็ทำง่ายๆโดยที่ไม่มีความรู้และประสบการณ์มาก่อน เหมือนกับเราเลยนี่แหละ ก็ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับนั้นถ้าเป็นเรื่องของ ความกลัวนะครับ ที่ความกลัว ของเราเนี่ยไอตัวของข้อโต้แย้งเนี่ยข้อโต้แย้งเช่นไม่มีเงินไม่มีเวลา นะไม่มีเงินไม่มีเวลากลัวชวนใครไม่ได้เนี่ย เหล่านี้เนี่ยเป็นข้อโต้แย้งที่บางครั้งก็อาจเป็นข้ออ้าง นะครับหรือข้อโต้แย้งเทียมข้อโต้แย้งลวงนะครับลวงเราคือไม่ได้ไม่มีเวลาจริงหรอก คือไม่คิดจะทำก็เลยใช้เรื่องของการว่าโอ้ฉันไม่มีเวลานะ ธุรกิจแบบนี้ฉัน ทำมีงานอื่นที่จะทำหมดแล้วฉันไม่มีเวลา เราดูเขาจริงๆนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าเขามีกิจการนั่นกิจการนี่เช่นบางคนทำร้านเสริมสวยใช่เขาไม่มีเวลาจริงๆนะครับ แต่ดูว่าเขาสนใจไหมล่ะ เขาไม่มีเวลาคนไม่มีเวลาเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนะแต่เขาสนใจในผลลัพธ์ เขาสนใจในผลลัพธ์ ถ้าผลลัพธ์ที่มันได้นะครับมันคุ้มค่ามากพอกับการที่จะมันมาตอบสนองเขานะเช่นเอาเขาทำร้านเสริมสวยอยู่นะ เขาได้เดือนละประมาณ 15,000 บาทเป็นกำไรหรือ 20,000 บาทเอา 20,000 บาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าธุรกิจนี้เนี่ยไปตอบสนองเขาได้ถึงเดือนละ 50,000 บาทซึ่งมันมากกว่าร้านเสริมสวยที่เขากำลังทำเนี่ยนะครับ ถึงแม้ไม่มีเวลาเนี่ยครับ ก็เขาอาจจะ หยิบเวลาของเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ยขึ้นมาได้ ก็เช่นเดียวกันครับ เราอาจจะใช้เทคนิค เป็นพวกเดียวกันนะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยน้องอ้อ พี่ก็ยุ่งมากเลยตอนนั้นไม่มีเวลาเพราะว่าพี่ทำอยู่ตั้ง3อย่างเนาะ นี่พี่ ขายอาหารตามสั่งด้วย พอตอนเย็นเนี่ยเลิกอาหารตามสั่งเนี่ยพี่ก็เปิดร้านขายหมูอีกนะมีเคียงหมูด้วยเนาะนี่นะ แล้วก็ตอนเย็นๆกลับมาเนี่ยมีลูก2คนวุ่นวายมากเลยนะ คิดว่าไม่มีเวลาแล้วเหมือนกัน แต่ว่ารู้ไหมน้องอ้อ พี่เข้ามาทำนะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปใช้เวลาเยอะแยะมากมายวันละแค่ 1-2 ชั่วโมงแค่นั้นเอง แล้วก็มันไม่ใช่ต้องไปนั่งฟังที่ประชุมอะไรแบบนั้นเลย พอพี่เห็นอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเนี่ยครับ ได้ตัดสินใจเนี่ยลองเข้าไปฟังในห้องบรรยายของเขาดู พอพี่ฟังห้องบรรยายแล้วพี่ตัดสินใจนะ ลงไปลงมือทำเนี่ยแล้วก็ลองชวนคนอื่นดูเฮ้ยตอนนี้นะ มันเกิดองค์กรเลยแล้วเกิดรายได้ขึ้นด้วย และพี่ก็เชื่อว่ามันจะเป็นรายอีกช่องทางรายได้ ของพี่ นอกเหนือจากที่มีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็พี่คาดหวังว่ามันจะมีรายได้มากกว่า ธุรกิจเท่ากันหรือมากกว่าธุรกิจที่ทำอยู่ด้วยล่ะ นี่แหละ พี่ถึงได้อยากจะเชิญน้องอ้อเนี่ยได้ไปดูกัน นะใช้เวลาไม่เยอะค่ะ อย่างนี้นะนั่นคลายความกังวล คลายความกังวลแต่เอาต้องเอาผลลัพธ์เนี่ยมาแสดงด้วย <laughs> เอาผลลัพธ์มาล่อด้วยนะคือหมายถึงว่าเฮ้ยมาทำธุรกิจนี้เนี่ยมีรายได้เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย เอาบุคคลที่3อ้างอิงอีกทีนี้ ฉะนั้นก็ต้องจดจำแบบบุคคลที่3นะ ไหมเอาอาจารย์ธีรเดชนะครับ มาเป็นบุคคลที่3เนี่ย นี่นะมีพี่คนหนึ่งนะชื่อพี่ธีรเดชอาชีพเดียวก็ขับแท็กซี่นะแทบจะไม่มีเวลาเหมือนกันเลยเพราะขับแท็กซี่อยู่แต่เอาหูฟังเนี่ยใส่ แล้วก็ฟังแล้วก็ เขาก็เชิญเพื่อนเขาเจอใครที่เป็นแท็กซี่เนี่ยที่เขาขับแล้วก็คุยด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็ชวนเข้าไปฟังในห้อง นะแล้วก็เขาก็ขับแท็กซี่ไป คนที่เข้ามาก็ทำไปนั่นการชวนคนง่ายมากๆของเขาเลยนะ พอฉันได้ยินอย่างนั้นเนี่ยฉันก็เลย ใช้วิธีเดียวกับเขาด้วยเลย ก็อย่างนี้ครับก็ได้แล้ว เลย <laughs> ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวลองจะเข้าไปฟังดู นี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าไปฟังดู ถ้าท่านอยู่ต่อหน้านะครับถ้าท่านอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ยครับ เอาโทรศัพท์หยิบมาทำทันทีเลย อย่าไป ช้านะ เอาโทรศัพท์เนี่ยหยิบมาทำเลยนี่เดี๋ยวพี่เพนขอเชิญเลยนะเดี๋ยวพี่เพนเชิญน้องอ้อเลยนะปึ๊บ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 กดตอนนี้เชิญไปแล้วค่ะเดี๋ยวน้องอ้อเข้าเลยนะ โอเคเข้าเลย นั่นแสดงว่าเขาเจตนา เข้าจริงๆนะไอ้ที่พูดเราพูดจริงๆนะครับไม่มีเวลาจริงๆจะเข้าจริงๆ แต่ถ้าสมมติว่า ยังพี่ยังไม่เข้า พี่วุ่นอยู่อย่างนี้โอเค แสดงว่า ข้อโต้แย้งนั้นอาจจะเป็นข้ออ้างนะเป็นเพียงแต่ข้ออ้าง ถ้าเป็นข้ออ้างนะครับเราอย่าชนนะ สวัสดีคุณกาญจนาคุณสมัยนะ ถ้าเป็นข้ออ้างนะอย่าไปชนนะครับ ถอยออกมาก่อน อย่าไปดันทุลังเอาหัวชนฝานะกูต้องเอาชนะมันได้วันนี้นะ <laughs> นะ อ๋อนี่อ้างเหรอไม่ว่างเหรอครับ เฮ้ยคนเรามันจัดแบ่งเวลาได้นี่ เอาไปทำอะไรวันหนึ่ง8 ชั่วโมงว่างเนี่ยเห็นดูหนังเห็นฟังเพลงเห็นดูละครอยู่นี่ตอนเย็นๆเนี่ย <laughs> TikTok เลิกเล่นซะบ้างสิ <laughs> อย่างนี้ไปโน่น ไปก้าวก่ายไอ้สิ่งที่เขาชอบเขาหลงใหลอยู่อีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถอยก่อนนะฮะ อย่าเพิ่ง ดันเข้าไปนะครับเราต้องติดชึ่งแล้วโยกยื้อกับเขาอยู่นะเอาไม่เป็นไรวันนี้นะครับ แต่อย่าไปทิ้งเขานะ แล้วค่อยกลับมาติดตาม follow อีกทีหนึ่งนะครับเขาก็เรียกเทคนิคการติดตามและการ follow นะฮะตรงนั้นแหละครับที่ ในวัน อังคารนี้นะครับวันอังคารนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องของการติดตามและการติดตามและการ follow ให้นะครับในกลุ่ม LINE นะ ส่วนในเนื้อหาของ การเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งเนี่ยผมเอาเสนอที่นี่นะครับต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อให้ท่านเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้ เข้าใจเพิ่มเติม นะวันนั้นเนี่ยผมพามา เจอแล้วค่ะอ๋อคุณนานาเจอแล้วใช่ไหมอ๋อเจอแล้วครับอ่ะจากนั้นก็เอาเทคนิคพวกนี้ ไปใช้นั้นเราจะเย็นๆนะครับอย่าไปชนะอย่าไปล้มล้างความคิดนะครับ อย่าคิดเอาชนะเอาแรงปรารถนาดีของเราไปนะครับ เราต้องปรารถนาดีแสดงว่าวันนี้เราต้องปรารถนาดีและเมตตานะและเมตตา ความเมตตาของเราเนี่ยครับคือหมายถึงว่า เหมือนพ่อแม่ที่เมตตาลูกอะนะครับไม่ว่าเขาจะมีความคิดยังไงพ่อแม่ก็จะมีความรู้สึกเมตตานะ อย่างนั้นเลย เห็นไหมเวลาเราทำธุรกิจเครือข่ายนี่ครับ แทบจะเป็นพวกตรัสรู้เลยนะ <laughs> เพราะว่า เราต้องเข้าใจไปถึงผู้คนด้วยนะครับ เข้าใจไปในจิตใจของผู้คนนะฮะ รู้เลยตอนนี้เขากำลังครุกรุ่นเขากำลัง อยากจะระบายหรือว่าเขากำลัง ติดปัญหาเรื่องอะไรนะความกังวลความกลัวเรื่องอะไรของเขาเนี่ยนะอันเรียนรู้เรื่องคนเนี่ย แล้วถ้าท่านเข้าใจคนได้เยอะนะครับการตอบข้อโต้แย้งก็จะทำได้ดีไปด้วยอ่ะวันนี้มาเลยเวลามาถึง24นาทีแล้วนะครับ มาพบกับโปรชัยนี้ได้นะครับที่นี่เลยเป็นคลังความรู้นะครับกับธุรกิจเครือข่ายนะได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในเวลาช่วงนี้เลย 8:30 น.วันนี้ละวันพรุ่งนี้ขอลา1วันนะผมไปทำธุระในช่วงเช้านะครับอาจจะมาจัดในช่วงเวลาอื่นก็ได้นะครับเพื่อให้ไม่ให้ขาดตอนของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับการได้มานำเสนอ คลังความรู้ตรงนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะที่นี่นะครับผมอาจจะเรียกว่าเป็นห้องโซจุนซีบัคทอนนะครับคลังความรู้หรือโซจุนซีบัคทอน Center ก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะขอเปลี่ยนชื่อของกลุ่มเปลี่ยนชื่อของห้องนะครับเพื่อให้มันเป็น เกี่ยวเรื่องธุรกิจด้วยนะโอเคครับงั้นวันนี้ สวัสดีครับทุกท่านที่มาติดตามนะครับ มาพบกันใหม่วันนี้ครับสวัสดีครับ